รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
ประชาชนที่ใส่ใจรักสุขภาพในพื้นที่กว่าพันคน เข้าร่วมมหกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยพม่าครั้งที่ 16 จัดหางานจังหวัดตากจัดประชุมสถานประกอบการนายจ้าง และผู้นำชุมชนเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจในกฎระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานต่างด้าว เจ้าหน้าที่เทศกิจร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด และงานจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดลงพื้นที่จัดระเบียบร้านค้าตลาดสดเทศบาลนครแม่สอด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าว สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ พบกับข่าวแรกของวันนี้นะคะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมหัวหน้าอาสาสมัครสาธารณสุข 20 ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ตามโครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกประจำปี 2558 ค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมหัวหน้าอาสาสมัครสาธารณสุข 20 ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ตามโครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกประจำปี 2558 โดยนางสาวรัตนาคำปาระ นักวิชาการสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดดำเนินการประชุมว่าด้วยเรื่องของกำหนดการออกสำรวจและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในชุมชน วัดและโรงเรียน โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุข และพนักงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่สอดเข้าร่วมสำรวจตามแผนงาน โดยได้กำหนดลงพื้นที่ทั้ง 20 ชุมชนในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2558 โดยได้แบ่งเป็นช่วงเช้าเวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ลงพื้นที่สำรวจชุมชนอิสลาม ชุมชนมณีไพรสน ชุมชนปู่แดง ชุมชนดอนชัย ชุมชนสันต้นปิ่น ชุมชนบ้านเหนือสามัคคี ชุมชนรุ่มแรง ชุมชนแม่สอดวิลล่า และชุมชนวัดหลวง และสำหรับในช่วงบ่ายเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ลงพื้นที่ชุมชนจอกจอ ชุมชนบ้านทุ่ง ชุมชนตาลเดียว ชุมชนสักทอง ชุมชนสองแคว1 ชุมชนสองแคว2 ชุมชนชุมพลพัฒนา ชุมชนบัวคูณ ชุมพลอินทรคีรี ชุมชนประชารักษ์ และชุมชนร่วมใจ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั้ง 20 ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ เพื่อความสะดวกในการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกปี 2558 ด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด จัดการประชุมหารือเพื่อจัดทำผลงานด้านการรักษาความสงบมั่นคงภายใน และการรักษาความสงบเรียบร้อย ภายในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษค่ะ
ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร แม่สอด จัดการประชุมหารือเพื่อจัดทำผลงานด้านการรักษาความมั่นคงภายใน และการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยมีนายสุวัฒน์ พรหมสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รักษาการตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคง สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในที่ประชุม โดยมีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภอแม่ระมาด จัดหางานจังหวัดตากสาขาแม่สอด เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภอแม่ระมาด เข้าร่วมประชุมหารือในครั้งนี้ด้วย โดยการประชุมเป็นการหารือเพื่อนำข้อมูลไปจัดทำผลงานด้านการรักษาความมั่นคงภายใน และการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ และเพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการบริหารจัดการและวางแผนการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยที่เกี่ยวข้องในอนาคตต่อไป โดยมีดร.ดิเรก ฟั่นเขียว และคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด เข้าร่วมสอบถามข้อมูลในครั้งนี้
จัดหางานจังหวัดตากจัดการประชุมสถานประกอบการนายจ้าง และผู้นำชุมชนเพื่อชี้แจงความเข้าใจในกฎระเบียบ และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานต่างด้าวค่ะ
นางสาวรำพา คูหาเจริญ จัดหางานจังหวัดตาก มอบหมายหน้าที่ให้นายอุบล แมลงผู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ผู้แทนแรงงานจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดโครงการประชุมสถานประกอบการ นายจ้างและผู้นำชุมชน ในพื้นที่ที่ใช้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา ลาว และกัมพูชา ทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจในกฎระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจ้างแรงงานต่างด้าว ตลอดจนการประสานงานหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ที่ห้องประชุมโรงแรมควีนพาเลซ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมเป็นกลุ่มนายจ้างและผู้ประกอบการ ให้ความสนใจเข้ารับฟังการประชุมในครั้งนี้กว่า 250 คน ซึ่งทำให้การสำรองที่นั่งสำหรับผู้เข้าร่วมรับฟังการประชุมไม่เพียงพอกับผู้เข้าร่วมประชุมจัดหางานจังหวัดตาก จัดประชุมนายจ้างและสถานประกอบการที่ใช้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา ลาว และกัมพูชา เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจในกฎเกณฑ์ของข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจ้างแรงงานต่างด้าว ด้วยจังหวัดตากเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีนายจ้าง เจ้าของสถานประกอบการ จ้างแรงงานต่างด้าวจำนวนมาก โดยเฉพาะอำเภอแม่สอด ซึ่งมีความต้องการแรงงานทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ และอำเภอพบพระที่ใช้แรงงานภาคเกษตรกรรม เนื่องจากมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน จึงทำให้มีการหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยของแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า ตามนโยบายการจัดระบบแรงงานต่างด้าวของรัฐบาล แรงงานต่างด้าวเหล่านี้จึงต้องได้รับการพิสูจน์สัญชาติให้เสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2558 ล่าสุดจนถึงขณะนี้ศูนย์ประสานงานการพิสูจน์สัญชาติแรงงานพม่า จังหวัดตาก ได้ดำเนินการพิสูจน์สัญชาติแรงงานพม่าทั่วประเทศ แต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้เท่าที่ควร สาเหตุหลักที่ทำให้แรงงานพม่าไม่เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สัญชาติเนื่องมาจากความไม่เข้าใจทั้งตัวแรงงานพม่าและนายจ้าง ประกอบกับได้มีการทำบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการจ้างแรงงาน MOU และการทำงานลักษณะเช้ามาเย็นกลับตามพระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2551 ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ ทำให้นายจ้างไม่เข้าใจขั้นตอนการปฏิบัติงาน ซึ่งทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดตากตระหนักถึงปัญหานี้ จึงได้จัดประชุมนายจ้าง เพื่อให้มีความเข้าใจและถือปฏิบัติได้ถูกต้อง หลังจากคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และนโยบายของรัฐบาล ที่ให้มีการดำเนินการจัดระบบการทำงานของแรงงานต่างด้าว หลังจากที่มีการดำเนินการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา ลาว และกัมพูชาเสร็จสิ้นไป เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2557 ที่ผ่านมา ดังนั้นสำนักงานจัดหางานจังหวัดตาก พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ในจังหวัดตากจึงได้จัดการประชุมนายจ้าง และสถานประกอบการเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจในกฎระเบียบ ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการจ้างแรงงานต่างด้าว และขั้นตอนแนวทางปฏิบัติในการตรวจสัญชาติแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง เพื่อจะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ตรงกัน และลดปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จะตามมาในอนาคต ซึ่งหลังจากนี้กรมการจัดหางานจะร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน เร่งดำเนินการพิสูจน์สัญชาติแรงงาน ให้แล้วเสร็จภายใน 31 มีนาคม 2558 และจะมีการตรวจประทับตราวีซ่า ออกใบอนุญาตทำงาน ตามเวลาที่กำหนดตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2558 ถึง 31 มีนาคม 2559 เท่ากันทุกคน โดยแรงงานต่างด้าวที่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติ และได้รับการอนุญาตให้เข้าทำงานแล้ว จะเข้าสู่ระบบประกันสังคมตามกฎหมายที่กำหนดต่อไป
เจ้าหน้าที่เทศกิจกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับงานจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดลงพื้นที่จัดระเบียบร้านค้าตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสมชัย หัตถยตันติ ในการจัดระเบียบความเรียบร้อย ภายในตลาดสดและให้มีความสะอาด ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด จึงได้มอบหมายสั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศกิจ ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับงานจราจร สถานีตำรวจภูธรแม่สอด ลงพื้นที่จัดระเบียบร้านค้าภายในตลาดสดเทศบาลนครแม่สอด หรือตลาดสีมอย โดยได้ลงพื้นที่ทำความสะอาดตลาดสด ร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาด และทำการตีเส้น เพื่อให้ผู้ค้าขายในตลาดได้ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบที่ตั้งไว้ ตามพระราชบัญญัติการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช 2535 เพื่อความสะดวกของประชาชนที่สามารถสัญจรจะได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับวันนี้เนี่ยนะครับทางงานเทศกิจนะครับร่วมกับงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็งานจราจรสภ.แม่สอดนะครับได้ร่วมกันจัดระเบียบร้านค้า ตลาด สีมอยนะครับเป็นตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยทางงานเทศกิจนะครับกับงานกองสาธารณสุขจะร่วมกันจัดระเบียบก็คือตีเส้นจราจรนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าอยู่ในกฎระเบียบนะครับอย่างที่เราได้ตั้งไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของฝากประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับ พวกประชาชนทั่วไปนะครับเส้นนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีรถเข้าออกได้นะครับ เส้นนี้เนี่ย ประมาณ 10 โมงนะครับเนาะ
10 โมงถึงบ่าย2 โมง
10 โมงถึงบ่าย 2เนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยรถจะวิ่งได้1เลนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถนนตรงนี้จะคับแคบมากนะครับก็ต่อไปเนี่ยจะถนนเส้นนี้เนี่ย
รถยนต์ก็วิ่ง
จะรถยนต์วิ่งผ่านได้นะครับ จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสัญจรผ่านได้นะครับเส้นนี้นะครับก็ให้ พ่อค้าแม่ค้านะครับปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับเรา มีพรบรักษาความสะอาดนะครับและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยปี 2535 นะครับควบคุมการพ่อค้าแม่ค้าที่ เชื่อ ให้อยู่ในกฎระเบียบหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยู่ในกฎระเบียบนะครับ
อ๋อคือ เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าครับให้จัดระเบียบพ่อค้าแม่ค้า นะครับในบริเวณตลาดสด สีมอย นะครับซึ่งถนนนี้เป็นถนนเมื่อก่อนเป็นถนน เขาเรียกว่าถนน จอมพลนะครับ ก็โทษทีถนนชุมพลคีรีถนนชุมพลคีรีครับซอยนี้ก็จะจัดระเบียบคือช่วงให้ผ่อนปลนให้พ่อค้าแม่ค้านะฮะเขา ดูแลขายของกันช่วงตั้งแต่ เวลาตั้งแต่เช้าถึง 10 โมงนะฮะ10 โมงแล้วพอ 10 โมงแล้วก็ จะขยายถนนผู้ที่ขายบนถนนก็จะขยับเข้าที่ ช่วง 10 โมงถึงบ่าย 2 โมงนะ
บ่ายสองครับบ่ายสอง
บ่าย 2 โมงก็ รถสามารถวิ่งผ่านไปมาได้ นะครับรถสามารถวิ่งผ่านไปมาได้พอถึงบ่าย 2ก็ให้อนุญาตให้ขายเหมือนเดิมครับ คือจะเป็นนโยบายของท่านนายก เทิดเกียรติชินสรอนันต์ด้วยนะฮะซึ่งท่านก็มอบนโยบายนี้มาให้ทาง งานเทศกิจนะฮะซึ่งร่วมกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดูแลเกี่ยวกับการทำความสะอาดนะครับ
ประชาชนที่รักสุขภาพกว่าพันคนนะคะ เข้าร่วมงานมหกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยพม่าครั้งที่ 16 ค่ะ ที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ประชาชนที่รักสุขภาพในพื้นที่และต่างจังหวัดทั้งชาวไทยและชาวเมียนมากว่า 2,400 คน ต่างนำรถจักรยาน2ล้อเดินทางเข้ามาร่วมงานมหกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยพม่าครั้งที่ 16 ประจำปี 2558 โดยมีนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนายณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ ของโครงการจักรยานมิตรภาพไทยพม่าครั้งที่ 16 จากนั้นนายมนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ หลังจากนั้นเป็นการมอบธงสีให้แก่ผู้นำขบวน จากนั้นนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้กล่าวเปิดงาน พร้อมทำพิธีปล่อยลูกโป่งผ้าแพรและขบวนจักรยานทั้งหมดไปตามเส้นทางในเขตเทศบาลนครแม่สอด และไปยังสะพานมิตรภาพไทยพม่าตำบลท่าสายลวดเพื่อข้ามไปยังประเทศพม่า โครงการมหกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยพม่าได้ก่อเกิดแนวคิดขึ้นมาพร้อมๆกับประวัติศาสตร์ของการสร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่าที่หอการค้าจังหวัดตากได้ใช้เวลากว่า 15 ปี ได้ร่วมผลักดันให้เกิดการสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้น ซึ่งโครงการมหกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยพม่า ได้ริเริ่มโครงการปั่นจักรยานมิตรภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2543 นับตั้งแต่มีการสร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่า และมีการเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2540 เป็นต้นมา ทางด้านนายซอหลุยอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี พร้อมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางการพม่าจังหวัดเมียวดีให้การต้อนรับฝ่ายไทย และทำพิธีร่วมกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของไทยในการปล่อยตัวนักปั่นจักรยานที่ไปจากฝั่งไทย ซึ่งในทางพิธียังมีการมอบจักรยานและของที่ระลึกต่างๆ ให้กับฝ่ายพม่า เช่นเดียวกับพม่าได้มอบของที่ระลึกให้กับฝ่ายไทย ซึ่งการจัดงานปั่นจักรยานมิตรภาพไทยพม่าในครั้งนี้ ฝ่ายพม่าได้อนุญาตให้นักปั่นไทย สามารถขับขี่ไปดูวิถีชีวิตของชาวจังหวัดเมียวดี เขตเศรษฐกิจชายแดน ตรงข้ามบ้านริมเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดได้ ทางหอการค้าจังหวัดตาก ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ได้จัดโครงการจักรยานมิตรภาพไทยพม่า แม่สอดเมียวดี โดยในปีนี้ทางพม่า เปิดให้เข้าชมเขตเศรษฐกิจไทยพม่า เพื่อเตรียมรองรับการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 อย่างไรก็ดีการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่และแขก VIP ในเขตของประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไทย สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สอด ตำรวจท่องเที่ยว ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก และองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเป็นอย่างดี
ตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มเปิด2 1ครับ เริ่มได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับสำหรับการ เปิดขบวนของเรานะฮะ
ปรบมือดังๆด้วย
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
นะคะรถลำดับที่หนึ่งของขบวนนี้นะคะ
ใช่แล้วจะเป็น
ได้แก่รถประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ คณะปั่นนะคะขอให้ปั่นตามรถประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ขบวนไปแล้วนะคะ ขอใจเย็นๆนิดนึงนะคะคันแรกอาจจะมี
ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ
ไม่ต้องรีบนะคะขอเคลียร์รถจักรยานให้ด้วยค่ะขอเคลียร์
ขอเคลียร์รถจักรยานได้
ภาพสวยๆภาพสวย
เมื่อวานมันหลง
<laughs>
เกิดอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนกำแพงเทศบาลนครแม่สอด มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 2 คนค่ะ
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2558 ในเวลาประมาณ 1:10 น.ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการมูลนิธิพิทักษ์การจุดแม่สอดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกำแพงเทศบาลนครแม่สอดและมีผู้ได้รับบาดเจ็บมูลนิธิพิทักษ์การจึงได้จัดกำลังอาสาสมัครพร้อมรถกู้ชีพกู้ภัยพร้อมหน่วยพยาบาล 06 ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณสามแยกไฟแดงถนนสายแม่สอดแม่ระมาดบริเวณหน้าเทศบาลนครแม่สอดพบรถยนต์ส่วนบุคคลยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีเทา ได้พุ่งชนรั้วกำแพงของเทศบาลนครแม่สอดเสียหายบริเวณด้านหน้าใต้ป้ายไฟวิ่งขนาดใหญ่โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายกู้ภัยพิทักษ์การจึงได้ทำการประถมพยาบาลเบื้องต้น หากพบเจออุบัติเหตุฉุกเฉินโทร 1669 มูลนิธิพิทักษ์การจุดแม่สอดโทร 084 379 1669
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถรับชมการรายงานข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดนะคะ ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ